อีกหนึ่งเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะ นักท่องเที่ยวชาวกาตาร์ค่ะ
อืม
ชื่นชมตำรวจท่องเที่ยวหลังจากที่ช่วยประสานงานส่งคืนนาฬิกาที่ลืมเอาไว้บนรถแท็กซี่ได้ค่ะ
อืม ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนะคะ ได้ประสานนัดส่งมอบคืนนาฬิกาของนักท่องเที่ยวชาวกาตาร์ที่ลืมเอาไว้บนรถแท็กซี่ค่ะ โดยเหตุการณ์นี้นะคะทางร้อยตำรวจเอกสมชนก ชัยประเสริฐสกุล รองสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวสองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
ได้รับแจ้งจากนายมูฮัมหมัดฮาดี อายุ สามสิบแปด ปีชาวกาตาร์ค่ะ
อืม
ให้ช่วยติดตามนาฬิกาที่ลืมเอาไว้บนรถแท็กซี่เนี่ยมาคืนให้หน่อยตนเองนะคะ
อืม
ลืมไว้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ครับ
หลังจากนั้นค่ะนายมูฮัมหมัดฮาดีก็ได้โดยสารรถแท็กซี่จากห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ไปที่ถนนหลังสวน เมื่อลงจากรถได้ลืมถุง ซึ่งภายในเนี่ยมีนาฬิกาข้อมือคาซิโอจำนวนหนึ่งเรือน
ครับ
เอาไว้ที่เบาะหน้าข้างผู้ขับขี่ จึงได้ขอความช่วยเหลือกับตำรวจท่องเที่ยวนะคะ ก็ให้ข้อมูลมาประมาณนี้ล่ะค่ะ จากนั้นจึงได้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
อืม
จึงได้รายงานให้พันตำรวจเอกปิยรัตน์สุภรัตน์ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งทราบนะคะ จึงได้สั่งการให้มีการตรวจสอบอย่างเร่งรัด เพื่อให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทันทีค่ะ จากการตรวจสอบนะคะ ก็ทราบว่ารถแท็กซี่สาธารณะคันดังกล่าวเนี่ยเป็นรถแท็กซี่ยี่ห้อโตโยต้าสีเขียวเหลืองทราบชื่อผู้ขับขี่นะคะ ก็ชื่อนายวิจิตรนาแพง ตำรวจท่องเที่ยวจึงได้ทำการโทรศัพท์ประสานนายวิจิตรผู้ขับขี่ค่ะ ซึ่งนายวิจิตรเนี่ยก็น่ารักมากเลยนะคะ เก็บรักษาสิ่งของของนักท่องเที่ยวเอาไว้ แต่ไม่ทราบค่ะว่าจะส่งคืนอย่างไร
อืม อืม ๆ
เมื่อตำรวจประสานมานะคะ นายวิจิตรผู้ขับขี่รถคันนี้เนี่ย และนายมูฮัมหมัดฮาดี เจ้าหน้าที่ก็นัดให้มาพบกันที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวสองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะส่งมอบนาฬิกากันที่นักท่องเที่ยวลืมเอาไว้บนรถของนาย วิจิตรนะคะ ทำให้ก็ได้ส่งมอบคืนต่อหน้าตำรวจเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองค่ะ
ครับ แหม น่ารัก
ทั้งนี้นายมูฮัมหมัดฮาดีเนี่ยนะคะ ก็ได้กล่าวขอบคุณ พร้อมกับชื่นชมตำรวจท่องเที่ยวด้วยที่สามารถติดต่อประสานงานนำนาฬิกามาคืนได้ โดยระบุนะคะว่าตำรวจไทยมีน้ำใจ คนไทยใจดียิ้มเก่ง
ครับ
และรักเมืองไทยมาก รวมถึงขอชื่นชมและขอบคุณนายวิจิตรด้วย ซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถแท็กซี่ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ก็ต้องชื่นชมพี่คนขับแท็กซี่ด้วย
ครับ
เพราะว่าเก็บรักษาของเอาไว้ให้เป็นอย่างดีเลยบางทีเนี่ยบางคนอาจจะเห็นว่าโหในช่วง
อืม มูลค่ามันอาจจะไม่ได้มากมายนะครับ
อืม
แต่ว่าอาจจะเป็นคุณค่าทางจิตใจด้วยอืม
ค่ะ ใช่คือบางคนอาจจะเห็นว่าเออในช่วงแบบนี้ อุ๊ยมีคนมาลืมของไว้เอาไปขายดีกว่า
เนาะ ๆเศรษฐกิจเออ
แต่ว่าก็ไม่ใช่สำหรับพี่คนขับรถแท็กซี่คันนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าน่ารักมากค่ะ ก็เก็บเอาไว้ให้เป็นอย่างดี
ครับ
รอเจ้าหน้าที่ประสานมา ซึ่งตำรวจไทยก็เก่งมากนะคะก็รีบประสานไปแล้วก็นัดมาคืนให้ต้องบอกว่ากองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวไทยเนี่ยเป็นกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยอ่าเพราะฉะนั้นนะคะพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวน่ารักน่ารักในช่วงที่เปิดประเทศแบบนี้ต้อนรับไฮซีซั่นด้วยค่ะ
<chuckles> ครับ อื ม ครับ ครับ ครับ